สวัสดีครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ รีวิวสวยๆอีกคันนี่ใครใช้ Isuzu อยู่นะครับ ดูคันนี้เลย นี่คือรถ Isuzu D-Max นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ โฉม สองพันยี่สิบ นะ ปัจจุบันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ข้างในก็ยังเป็นแบบนี้นะครับ มาทำหุ้มเบาะเบาะแคป แล้วก็ปูพื้นนะฮะ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูว่าแต่ละส่วนเนี่ยงานของทางร้านเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่หุ้มเบาะนี่งานหุ้มเบาะเราทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิมช่วยรักษาเบาะเดิมไว้เบาะเดิมไม่ว่าจะเป็นผ้าหรือว่าเป็นหนัง ถ้าตั้งต้องการรักษาเบาะเดิมนะครับ ก็นี่งานแบบสวม แบบสวมข้อดียังไงคือไม่เสียเบาะเดิม วันหนึ่งไม่ใช้ถอดตัวสวมออกนะครับอ่า ของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิมนะฮะไม่เสียของเดิมไป เบาะสวมมีมากมายหลายแบบตามท้องตลาดนะครับ ราคาก็แตกต่างกันไปหลักร้อยยันหลักพันนะฮะแต่ของทางร้านเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมหนังด้านหน้าเป็นหนังลามิเนตสามชั้น ใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บ ด้ายไนล่อนทำหน้าที่อะไรนะฮะคำว่าไนล่อนก็คือพวก พี วี ซี ชนิดหนึ่งนะครับที่เหนียวและก็ทนใช้สำหรับเย็บหนังนะครับนะถ้าเป็นพวกด้ายสปันธรรมดาก็คือก็ผ้าสปันบอลอะไรเงี้ยมันก็จะใช้เย็บผ้า เราต้องการความเหนียวทนนะฮะเพื่อชาให้ได้อายุการใช้งานยาวนานเราเลยทางร้านเราใช้ด้ายไนล่อนเบอร์หนาหนาใหญ่ๆนี่อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบการตัดเย็บดูกันนะครับดูนี่นะผมถ่ายให้บนจากข้างบนลงมาข้างล่างดูนะครับนี่ นะดูผิวเผินนี่ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมเอาดูตัวฝั่งโน้นด้วยนะครับนี่อ่ะเห็นกันชัดๆนะครับ เพื่อท่านจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าเอ่อเสียเงินครั้งหนึ่งมันคุ้มหรือไม่ ถ้าท่านซื้อนะฮะหวังแต่ว่าเอาแค่ราคาถูกอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็งานก็ลดคุณภาพลงไป ของดีนะครับที่ว่าของถูกแล้วมันต้องดี หรือว่าของแพงต้องดีทั้งหมดก็ไม่ใช่นะครับ เราต้องใช้ดุลพินิจว่าคำว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสีย แต่ท่านเอาของถูกอย่างเดียว เอามาใช้งานไม่ไม่กี่ทีก็พัง ท่านก็เสียเงินซ้ำซ้อนอีกนะครับ ถ้าของแพงเกินนะฮะมันก็เกินงบประมาณเรา ฉะนั้นจุดที่มันเหมาะเนี่ยนะฮะเราใช้ดุลพินิจตรงนี้ดูได้ว่าคุณภาพของตัวสินค้าเนี่ยคุ้มกับเงินที่เราใช้ใช้ได้เงินกี่ปีคืออย่างนี้เลยนะครับ นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมนะ ข้างหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างหนังก็เป็นลามิเนตคำว่าลามิเนตที่ผมว่านี่ให้ดูจากงานข้างหลังนะทั่วไปก็จะเป็นหนังบางๆ แต่ของเราด้านหลังนี่หนังสามชั้นเลยนะฮะนี่สามชั้นเป็นอย่างนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูว่าหนังลามิเนตยังไงนะหน้าสัมผัสนี่นะฮะเป็นหนังลามิเนตทั้งหมดคันนี้ ใส่เบาะแคปแบบพนักพิงเอียงนะฮะไม่ใช่พนักพิงสูงอย่างเดียวนะบางเจ้าก็เฮ้ยเอาไม้อัดมาถึงทำปุ๊บนะแล้วก็ทำหลังตรงๆก็นั่งไม่สบายเราทำเบาะแคปพนักพิงเอียงสูงถึงขอบกระจกพอดีไม่เกินขอบกระจกนะครับถึงขอบกระจกพอดีเราทำให้เอียงนะให้นั่งสบายเหมือนเราขับรถอะหลังตรงกับหลังเอียงนะครับตัวนั่งก็เหมือนกันนะครับเเราทำให้ตรงนี้ให้เชิดขึ้นอย่างนี้นะครับหลักการเดียวกับเบาะอย่างนี้นะฮะให้รับก้นพอดีนะฮะแต่เราก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันเอียงเยอะได้นะฮะตรงนี้ยืดออกมาเยอะๆได้นะครับถ้าเราทำตรงนี้ยื่นออกมาเนี่ยนะฮะรุ่นนี้ตรงนี้นะครับมันก็จะแคบนะฮะเดี๋ยวคนขายาวนั่งก็จะติดนะครับอ่าผมยกตัวอย่างเช่นเนี่ยให้น้องเขาลองนั่งดูนะครับว่าเออใส่ไปแล้วติดหรือไม่อ่าช่างสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบครับ
อ่าสูงร้อยหกสิบตัวเตี้ยนะครับคนตัวเตี้ยถ้าตัวเตี้ยปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องนั่งให้ถนัด
ประมาณประมาณนี้
แล้วก็ต้องเลื่อนเบาะไปข้างหน้านะครับอ่าให้ได้ตามตำแหน่งตัวเองที่ถนัดที่สุดนี่อย่างนี้นะครับ
โอเค
นี่เสร็จแล้วเอามาลองนั่งข้างหลังนะครับนี่ถ้าคนตัวเตี้ยปัญหาไม่มีเลยนะครับก็ก็จะนั่งสบายเพราะขาก็จะกว้างขวางนี่ถ้าเป็นคนตัวสูงขับเบาะก็ต้องถอยลงมาแล้วถ้าคนนั่งหลังตัวสูงร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบผมแนะนำให้มานั่งฝั่งนี้นะเพราะว่าเบาะอันนี้สามารถเลื่อนเดินหน้าได้ถอยหลังได้นะครับก็เบาะหน้าฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราทำเบาะแคปให้เอียงนะให้นั่งสบายนะสามีขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังถ้าความสูงนะฮะต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าก็นั่งสบายถ้าสูงกว่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าแนะนำมานั่งฝั่งนี้นะครับเบาะแคปเนี่ยสามารถเปิดเอาเครื่องมือได้นะครับเปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าแบบนี้นี่ให้ดูนะครับนี่อย่างนี้เปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับอย่างนี้แล้วก็ปิดลงไป ตัดปัญหาเบรกหล่นฟองน้ำยุบตัวนะครับจะไม่มีตรงนี้นะครับเพราะอะไรเพราะเรายึดรถด้วยความแข็งแรงนะครับนี่เราไปยึดสกรูด้วยมีบานพับด้วยฟองน้ำฉีดนะครับนะหลังเอียงฟองน้ำฉีดฟองน้ำฉีดคือยังไงอ้าวดูกันนี่คือฟองน้ำฉีดขึ้นรูปเป็นอย่างนี้ นะฮะนี่ฟองน้ำฉีดนะมีโครงเหล็กอยู่ข้างในนะครับนี่โครงเหล็กอยู่ข้างในฟองน้ำฉีดจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็นี่แยกเป็นสองส่วนนี่คือเป็นตัวนั่ง นะฮะแล้วก็นี่ก็ตัวพิงมีโครงเหล็กข้างในนะครับนี่คือฟองน้ำฉีดทำเหมือนอทำเกรดเดียวกับโรงงานประกอบรถยนต์เลยนะครับทั่วๆไปนะครับฟองน้ำก็จะใช้แบบนี้ออกรถแล้วโชว์รูมก็แถมมาก็จะแบนๆดีขึ้นมาหน่อยก็เป็นฟองน้ำอัดอย่างเงี้ยคือฟองน้ำอัดคืออะไรคือเศษฟองน้ำที่มาอัดเป็นแผ่นๆนะครับแล้วเอามาแต่งทรงกันนะครับนี่คือฟองน้ำอัดแต่ของทางร้านเราไม่ของเรานี่เป็นฟองน้ำฉีดฟองน้ำฉีดปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้หนังรองเราเนี่ยนะฮะลามิเนตประกบลงไปนี่ ลามิเนตสามชั้นเกรด A เกรดพรีเมียมเราก็คือเป็นอย่างนี้ หนังหนาหนึ่งมิล มีฟองน้ำห้ามิล และมีผ้าทีคอร์ดด้านหลัง ผ้าทีคอร์ดตัวนี้รับแรงซับนะครับ รับแรงซับเนี่ย ไม่ให้ปีกแตก เราใช้ได้ในร่อนเย็บปุ๊บนะ แล้วก็เอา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 หนังเกรดสามชั้นตัวนี้เกรดพรีเมียมตัวนี้นะครับ ไปประกบข้างหน้า เหนียวทนนี่ฮะ ผมขูดให้ดูเนี่ย มันไม่ง่ายยุ่ยง่ายเหมือนทั่วๆไปนะครับ ทั่วๆไปก็จะเป็นหนังแบบเนี้ยนะครับ บางๆแบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้พวก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด นะฮะ แต่ของเรา หนาแล้วก็เอามาประกบเป็นอย่างนี้สามชั้น ใช้กันทนทนคุ้มค่าทีเดียวนะครับ เสียเงินครั้งหนึ่งนะ ให้คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียใช้ได้กันหลายปีนะครับ เราทำหุ้มเบาะแบบสวมทำเบาะแคปฟองน้ำฉีด เราทำปูพื้นนี่ปูพื้นมากมายหลายแบบตามท้องตลาดแต่งานของเราเราจะเก็บงานให้ท่านเรียบร้อยหมดนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่อย่างนี้แล้วก็ตัดแนวเบาะแคปให้เรียบร้อยเลยนะครับ ของเราทำให้เข้าองค์ประกอบกับของทางร้านนะครับ แล้วก็เข้ากับองค์ประกอบของงานเรานะฮะหนังที่เราใช้เนี่ยนะฮะของเราเนี่ยเป็นตัวหนานะฮะเกรด A เกรดพรีเมียมเนี่ยหนังตัวเดียวกับตัวเบาะเลยใช้กันทนๆเลยนะครับ ตัวนี้เสริมมาด้วยเส้นใยสี่ชิ้นด้วยถอดมาล้างได้นะครับ นี่ถอดมาล้างมาปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะครับ นี่คือเกรด A ตัวหนาเหนียวเหนียวทนทนนี่นะครับ นี่คืออย่างนี้เกรดหนานะครับ นี่เกรดหนาไม่เหมือนแบบบางๆแบบทั่วๆไปนะฮะแล้วก็ดูฝีมือการเข้างานของเรานะฮะเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยเป็นปูพื้น หกดี เจ็ดดี แล้วก็เอามาถึงตั้งๆไม่ใช่ดูครับ เราเก็บงานลงให้เรียบร้อยหมดทุกส่วนส่วนเลยนะครับ ข้างๆก็ทำที่ใส่โทรศัพท์ใส่เหรียญได้อะไรได้นะฮะเราทำแบบไม่ประหยัดนะครับ แบบของเราเราทำอาชีพทำเบาะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะครับว่าคุณภาพเราจะด้อยให้ท่านคุ้มค่าเงินมากที่สุดนะฮะเราคิดว่ารถของท่านคือเป็นรถของเรานะฮะให้ใช้งานคุ้มค่าและก็สวยงาม สีสันนี่เลือกกันตามใจชอบ ท่านชอบเป็นสีไหนเราจัดการให้ได้ เราเป็นโรงงานโดยตรงนะครับ ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านี่ ลานจอดรถสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้านะครับ มาถึงก็เลือกสีรอรับได้เลย หรือสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยก็ไม่ต้องรอนานนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอดนะครับ มีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า แอดคาเก้าเก้า นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ